แม่พิมตอกหน้าทนายเจมส์ ลูกสาวไม่ได้ทำร้ายร่างกายตัวเอง อโหสิกรรมทอยทอย แต่ไม่ต้องมา จากกรณีสะเทือนขวัญหลังนักแสดงพระเอกวัยรุ่นซีรีส์วายอย่างทอยทอยธนภัทรจากซีรีส์วาย วาย อาร์ ยู The Series ซึ่งเป็นเด็กในสังกัดของเอมมี่แม็กซิม ได้ก่อเหตุสะเทือนขวัญหลังทะเลาะกับแฟนสาวนอกวงการ พิมชัชสรัญ เป็นเหตุให้แฟนสาวเสียชีวิตในที่สุด ทางด้านทนายเจมส์ยังได้ตั้งข้อสังเกตว่าบาดแผลบนลำตัวพิมมีรอยลึกแค่สองแผล อาจเป็นไปได้ว่าเรื่องทำร้ายตัวเอง เพราะเขามีประวัติเคยทำร้ายร่างกายตัวเองมาแล้ว มีอาการป่วยไบโพล่าและโรคซึมเศร้า อาจจะเกิดจากการยื้อแย่งมีดกันไปมา คงไม่ได้ตั้งใจค่ะ และล่าสุดทางด้านแม่พิมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ลูกสาวไม่มีทางใช้มีดทำร้ายร่างกายตัวเองอย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมาลูกเคยสัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะไม่คิดทำร้ายร่างกายตัวเอง รวมถึงอโหสิกรรม แต่ไม่ต้องมาไม่ได้โกรธ ถือว่าใช้เวรกรรมต่อไป